สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เว็บไซต์ข่าวอย่าง Money Metal นั้นเนี่ยเขาได้มีการรายงานนะครับว่าสหรัฐนั้นกำลังปิดบังข้อมูลทองคำสำรอง ในขณะที่รัฐบาลนั้น ก็ไม่มีการตรวจสอบ ในเรื่องราวเหล่านี้ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ความลับของรัฐบาล ที่เหนือกว่าความโปร่งใส เกี่ยวกับด้านทองคำ กำลังถูก ตั้งคำถาม แต่ว่ารายละเอียดในคำถาม แล้วก็ทำไมถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมด ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เว็บไซต์ข่าวอย่าง Money Metal นั้นรายงานจาก รอนพรถึงไมลีความพยายามทางกฎหมายที่ล้มเหลวในการคลี่คลายปริศนาภาระผูกพันบนทองคำของ สหรัฐอเมริกา ความลับของรัฐบาลเหนือกว่าความโปร่งใสทองคำ ความพยายามตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองของสหรัฐล้มเหลวต่อเนื่อง เมื่อกล่าวถึงทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกาความลับของรัฐบาลมักมีอำนาจเหนือกว่าความโปร่งใสเสมอ ความพยายามที่จะอนุญาตให้มีการตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองแห่งชาติอย่างครอบคลุมและเป็นอิสระได้พิสูจน์แล้วว่าไร้ผลและไม่ประสบความสำเร็จมานานหลายสิบปี การตรวจสอบบัญชีที่โดดเด่น2ครั้งล่าสุดดำเนินการไปเมื่อ72ปีและ51ปีที่แล้วตามลำดับก็ห่างไกลจากความละเอียดถี่ถ้วนหรือเป็นอิสระจากการแทรกแซงของรัฐบาลอย่างสิ้นเชิง การตรวจสอบที่ไม่ครอบคลุมบทเรียนจากปี 1953 และ 1974 โดยการตรวจสอบทองคำในปี 1953 ได้รับมอบหมายจากทางด้านจอร์จ เอ็ม ฮัมฟรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไฮเซนฮาว เข้ารับตำแหน่งแม้ว่าจะถูกอ้างถึงบ่อยครั้งว่าเป็นภารกิจอิสระภายใต้การกำกับดูแลโดยตัวแทนของสำนักงานบัญชีทั่วไปซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นกลางแต่คณะกรรมการที่ปรึกษาได้รับการแต่งตั้งจากกระทรวงการคลังกลับประกอบไปด้วยนายธนาคาร3คนและสมาชิกคณะกรรมการ อีก1คนซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าต่างก็มีความคิดเห็นส่วนตัวและทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับทองคำ ตรงกันข้ามกับข้ออ้างของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI และสื่อบางส่วนบอกว่าการตรวจสอบบัญชีดังกล่าวไม่ครอบคลุมเช่นกันในความเป็นจริงขอบเขตของการตรวจสอบจำกัดมากมีเพียงห้องนิรภัยที่ปิดผนึก3แห่งจากทั้งหมด22แห่งที่ฟอร์ตน็อก เท่านั้นที่ถูกเปิดเพื่อวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบและมีทองคำแท่งเพียง26แท่งจากประมาณ 88,000 แท่งในห้องนิรภัยที่ไม่ได้ปิดผนึกเท่านั้นที่ถูกนำมาตรวจสอบความบริสุทธิ์ จากพื้นฐานของการตรวจสอบความบริสุทธิ์และคณะกรรมการ ของคุณสามารถรายงานได้อย่างชัดเจนว่าทองคำที่แสดงตามการตรวจสอบความบริสุทธิ์นั้นอยู่ในสถานที่เก็บรักษานี่คือสิ่งที่คณะกรรมการกำกับดูแลตรวจสอบสรุปเราไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะเชื่อเป็นอย่างอื่นนอกจากว่าหากมีการตรวจสอบความบริสุทธิ์ของการหลอมทั้งหมดผลลัพธ์ก็จะเหมือนกัน แม้จะมีคำยืนยันที่สลับซับซ้อนและดูเหมือนจะขัดแย้งกันเองการตรวจสอบบัญชีเหล่านี้ก็ตั้งอยู่บนการสันนิษฐานเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่หลักฐานที่ถูกตรวจสอบความบริสุทธิ์และบันทึกสินค้าคงคลังอย่างครบถ้วนมีรายงานว่ารัฐบาลสหรัฐถือครองทองคำประมาณ 20,000 ตันในปี 1953 20 ปีต่อมาปริมาณทองคำสำรองของประเทศได้รับการตรวจสอบเพียงบางส่วนอีกครั้งซึ่งเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบห้องนิรภัยแห่งเดียวที่ฟอร์ตนอกโดยมีสื่อมวลชนและรัฐสภาเข้าร่วมเมื่อวันที่ 23 กันยายน ปี 1974 การตรวจสอบบัญชีที่ตามมา เกี่ยวข้องกับการบันทึกสินค้าคงคลังทองคำแท่งในห้องนิรภัยที่ปิดผนึก 3 แห่งจาก 13 แห่งของสถานที่เก็บรักษาชั่งน้ำหนักทองคำแท่งเป็นเปอร์เซ็นต์เพียงเล็กน้อยและตรวจสอบความบริสุทธิ์ของตัวอย่างทองคำแท่งที่น้อยลงไปอีกคาดว่าฟอร์ตดอกนั้นมีห้องนิรภัยที่ปิดผนึกน้อยลงในปี 1974 และมีทองคำให้ตรวจสอบน้อยลงเนื่องจากปริมาณทองคำที่สหรัฐถือครองได้ลดลงเหลือเพียง 8,300 ตันในช่วงต้นทศวรรษ 1970 เนื่องจากขาดดุลการชำระเงินที่เพิ่มขึ้นและการแปลสกุลเงินดอลลาร์เป็นทองคำโดยต่างประเทศ นอกจากนั้นการตรวจสอบทองคำก็กลายเป็นความสับสนวุ่นวายทางราชการที่น่าประหลาดใจและไม่น่าเชื่อถือซึ่งนำโดยคณะกรรมการสำหรับการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องของทองคำที่เป็นของรัฐบาลสหรัฐซึ่งประกอบไปด้วยบุคลากรจากกระทรวงการคลังสหรัฐธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กนะครับและโรงกษาปณ์สหรัฐ ความพยายามเพื่อให้รัฐสภาอนุมัติการตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองของประเทศอย่างครอบคลุมและเป็นอิสระได้พิสูจน์แล้วว่าไร้ผลมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ก็ไม่ได้หยุดยั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติจำนวนหนึ่งสนับสนุนรัฐธรรมนูญจากการพยายามในการดำเนินการเรื่องนี้นะครับ อดีตผู้แทนราษฎรอย่างรอนพรสสพรรครีพับลิกันผู้สนับสนุนเงินที่มั่นคงได้เสนอร่างกฎหมายนะครับ Gold Reserve ซึ่งกำหนดให้กระทรวงการคลังสหรัฐดำเนินการตรวจสอบความบริสุทธิ์และบัญชีสินค้าคงคลังและตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองของสหรัฐอย่างครบถ้วนเป็นเวลานานเกินไปแล้วที่รัฐบาลสหรัฐมีความโปร่งใสน้อยเกินไปในการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการถือครองทองคำของประเทศนั่นคือสิ่งที่รอนพรซึ่งเป็นประธานคณะอนุกรรมการด้านนโยบายการเงินในประเทศและเทคโนโลยี กล่าวระหว่างการพิจารณาเกี่ยวกับการกำกับดูแลการถือทองคำของประเทศ รอนพอลนั้นไม่ได้รับการสนับสนุนสำหรับกฎหมายของเขาเลย นั่นก็คือว่าสภาไม่เห็นด้วยนะครับ ในปี 2019 ผู้แทนราษฎรอย่างอเล็กเซ่ มูนี่ สสพรรครีพับลิกันก็รับช่วงต่อความพยายามในการตรวจสอบบัญชี เขาได้เสนอร่างกฎหมายเข้าไปอีกครั้งหนึ่งซึ่งกำหนดให้มีการตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองของประเทศและดำเนินการตรวจสอบบัญชีต่อเนื่องทุก 5 ปี กระทรวงการคลังสหรัฐละเลยที่จะให้ความเข้าใจและบัญชีสินค้าคงคลังทองคำสำรองของประเทศแก่ประชาชน ซึ่ง มูนี่กล่าวว่าหลังจาก 65 ปีนับตั้งแต่การตรวจสอบบัญชีครั้งล่าสุดกฎหมายนี้จะนำไปสู่ความโปร่งใสที่จำเป็นในการตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญร่างกฎหมายของมูนี่ และในทุกฉบับที่ตามมารวมถึงข้อกำหนดที่ระบุว่าภาระผูกพันใดๆที่ วางอยู่เกี่ยวกับทองคำของสหรัฐอเมริกาเช่นการจำนำการแลกเปลี่ยนและการให้เช่าจะต้องถูกเปิดเผยด้วยท้ายที่สุดการยืนยันว่าทองคำอยู่ครบถ้วนหรือไม่เหมือนกับการพิจารณาว่าใครมีสิทธิ์เรียกร้องในทองคำนั้นถึงกระทำก็ไม่มีสมาชิกสภานิติบัญญัติคนใดก้าวเข้ามาสนับสนุนร่างกฎหมายเหล่านี้นะครับ2 ปีต่อมามูนี่พยายามอีกครั้งโดยการเสนอร่างกฎหมาย เข้าไปเพื่อพิจารณาถึงระดับที่รุนแรงของการใช้จ่ายที่ได้รับเงินสนับสนุนจากหนี้สินโดยรัฐบาลกลางและศักยภาพสิ่งนี้อาจจะกระตุ้นให้เกิดฝันร้ายทางภาวะเงินเฟ้อการประกันว่าทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกายังปลอดภัยอยู่จะถูกตรวจสอบบัญชีอย่างครบถ้วนจึงไม่เคยมีความสำคัญเท่านี้มาก่อนเขาเขียนในจดหมายถึงเพื่อนสมาชิกสภานิติบัญญัติและอีกครั้งมูนี่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐสภาสำหรับร่างกฎหมายของเขาอีกครั้ง การลดค่าเงินดอลลาร์และภาวะเงินเฟ้อ และราคาทองคำที่เพิ่มขึ้นได้กระตุ้นให้เกิดการเรียกร้องความโปร่งใสจากกระทรวงการคลังสหรัฐรวมถึงเฟดนะครับในการตรวจสอบบัญชีการถือครองทองคำของสหรัฐอย่างครบถ้วนอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสมาชิกวุฒิสภาแรนพอลสสพรรครีพับลิกันบุตรชายของรอนพอลสนับสนุนแนวคิดการตรวจสอบบัญชีฟอร์ตน็อกในการแลกเปลี่ยนออนไลน์กับอีลอน มัสก์ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้บริหารของดอทเนี่ยนะครับบน X ด้วย 6 วันต่อมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เสนอแนะว่าการตรวจสอบบัญชีกำลังจะเกิดขึ้นเราจะเข้าไปในฟอร์ตน็อกเพื่อให้แน่ใจว่าทองคำอยู่ที่นั่นคุณรู้เรื่องนั้นหรือไม่ประธานาธิบดีถามนักข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เราหวังว่าทุกอย่างนั้นจะปกติดีกับฟอร์ตน็อกแต่เราจะเข้าไปในฟอร์ตน็อกซึ่งเป็นที่เล่าลือเพื่อให้แน่ใจว่าทองคำอยู่ที่นั่นหากทองคำไม่ได้อยู่ที่นั่นเราจะเสียใจมาก โดนัลด์ทรัมป์ได้เก็บเงียบต่อสาธารณชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยเหตุผลที่ยังไม่ได้รับการพิจารณาในเดือนมิถุนายนผู้แทนราษฎรอย่างโทมัสแมสซี่และสสพรรครีพับลิกันได้เสนอร่างกฎหมายเข้าไปอีกครั้งหนึ่งโดยมีผู้สนับสนุนร่วมเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น ในช่วงต้นสัปดาห์นี้สมาชิกวุฒิสภาอย่างไมลี่สสพรรครีพับลิกันได้เสนอร่างกฎหมายที่คล้ายกันในสภานิติบัญญัติระดับสูงโดยอ้างถึงวาระความโปร่งใสของทรัมป์ร่างกฎหมายเรียกร้องให้มีการตรวจสอบความบริสุทธิ์บัญชีสินค้าคงคลังและการตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองทั้งหมดของสหรัฐอเมริกาอย่างครบถ้วนโดยผู้ตรวจสอบภายนอกที่เป็นอิสระจากบุคคลที่ 3 และมีคุณสมบัติซึ่งทำสัญญาโดยผู้ควบคุมบัญชีทั่วไปของสหรัฐเป็นเวลากว่า 50 ปีแล้วที่ยังไม่มีการตรวจสอบบัญชีทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกาอย่างครอบคลุม ซึ่งชาวอเมริกันควรรู้ว่าสมบัติแห่งชาติของพวกเขาปลอดภัยและถูกตรวจสอบอย่างถูกต้องหรือไม่ ลียังต้องการทราบว่ามีสินเรียกร้องที่ยังคงค้างอยู่บนทองคำของประเทศหรือไม่ ซึ่งตามรายงานของกระทรวงการคลังสหรัฐจำนวนนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชม 261 ล้านทรอยออนซ์หรือว่า 8,133 ตัน ร่างกฎหมายนี้กำหนดให้มีการตรวจสอบบัญชีภาระผูกพันทั้งหมดของการถือครองทองคำของประเทศอย่างครบถ้วนด้วย รวมไปถึงที่การเกิดการให้เช่าการแลกเปลี่ยนหรือว่าทำธุรกรรมที่คล้ายกันในช่วง 50 ปีที่ผ่านมา รวมถึงการเปิดการขายการซื้อการเบิกจ่ายหรือว่าใบเสร็จรับเงินทองคำในช่วงเวลาเดียวกัน นอกจากนี้กระทรวงการคลังต้องมีการ กลั่นและก็ปรับปรุงทองคำของประเทศให้เป็นไปตามมาตรฐานตลาดทองคำแท่งจำนวนมากที่เก็บไว้ที่ฟอร์ตดอกมีความบริสุทธิ์ 90% ในขณะที่ตลาดแลกเปลี่ยนทองคำระหว่างประเทศนั้นต้องการทองคำที่มีความบริสุทธิ์ 99.5 ถึง 99.99% ร่างกฎหมายของสวลีเป็นความพยายามที่น่าเชื่อถือในการบรรลุการตรวจสอบบัญชีที่ครอบคลุมและก็เป็นกลาง ตามข่าวการประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์รัฐสภาของเขาผู้สนับสนุนทองคำและผู้สนับสนุนการเงินที่มั่นคงจำนวนหนึ่งต่างเห็นด้วยกับข้อเสนอของเขาสำหรับการเปิดเผยบัญชีคำถามยังคงมีอยู่ว่าข้อเสนอของเขาจะได้รับการสนับสนุนทางการเมืองเพียงพอสำหรับการผ่านกฎหมายหรือไม่ซึ่งยกม่านความลับของรัฐบาลและเปิดเผยให้เห็นความโปร่งใสของทองคำได้หรือไม่ซึ่งแตกต่างจากความพยายามก่อนหน้านี้ด้วยหรือไม่นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ซึ่งท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ สมัครสมาชิกรายเดือนกันได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100บาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็169 342 5111นะครับ169 342 5111หรือว่าคุณผู้ชมนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและในทุกๆข่าวครับ